หนุ่มวัย 26 ปีขี่จักรยานแหกโค้งชนเสาปูนยึดลวดหนามเสียชีวิตคาที่ กำนันหาดเล็กออกกวาดล้างแรงงานต่างด้าวรอบที่ 2 จับแรงงานเถื่อนได้หลายราย เกิดไฟไหม้สวนกล้วยที่บ้านบางอินเหตุลมแรง โชคดีไม่ได้รับความเสียหายมากนัก รายงานพิเศษการประมูลเลขสวยกับความเชื่อ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มวัย 26 ปีขี่จักรยานยนต์แหกโค้งชนเสาปูนยึดลวดหนามเสียชีวิตคาที่ เมื่อเวลา 0:10 น.วันที่ 16 มกราคม 2557 บริเวณถนนสายเกาะน้ำใสหมู่ 1 ตำบลวังกระแจะร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเสียชีวิต1รายหลังรับแจ้งจึงแจ้งประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุรวมถึงไปรับศพ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายนอนคว่ำหน้าศีรษะเป็นรอยแผลเปิดขนาดใหญ่สมองไหลทราบชื่อต่อมาคือนายกำกับกลิ่นอยู่อายุ 26 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9/29 หมู่ 9 ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราดเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ Honda Click หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าชอชิง 512 ตราดสภาพรถด้านหน้าได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังพบเศษชิ้นส่วนของสมองติดอยู่กับเสาปูนยึดลวดหนามอีกด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่านายกำกับน่าจะขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้งก่อนพุ่งชนเสาปูนยึดลวดหนามจนทำให้นายกำกับนั้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ สาวใหญ่ขี่จักรยานยนต์ตกหลุมรถเสียหลักคว่ำบาดเจ็บชาวบ้านบอกเกิดอุบัติเหตุบ่อย ที่ถนนสายสุขุมวิทตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดให้รับผู้บาดเจ็บที่ขี่รถจักรยานยนต์ล้มเองเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงพบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงอายุประมาณ 35-40 ปีมีบาดแผลบริเวณปากและไหล่ขวาเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด สอบถามชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุทราบว่าผู้บาดเจ็บได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านท่าเรือเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงที่ถนนเป็นหลุมทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักถลายไปกับพื้นประมาณ 10 เมตรและผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่บริเวณในที่เกิดเหตุระบุว่าตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุมาแล้วหลายครั้งซึ่งครั้งล่าสุดผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน กำนันหาดเล็กออกกวาดล้างแรงงานต่างด้าวรอบที่2จับแรงงานเถื่อนได้หลายรายที่บ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายปิติวุฒิประสิทธิ์เวชกำนันตำบลหาดเล็กและชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทำการกวาดล้างแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้รับอนุญาตทำงานที่มักจะขึ้นมาช่วงที่เรือไม่ได้ออกทำการประมงในช่วงคืนเดือนหงายและมักจะก่อเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นเสมอจึงต้องมีการออกตรวจสอบและรักษาความปลอดภัยโดยการเดินทางตรวจสอบในครั้งนี้เป็นครั้งที่2ในรอบสัปดาห์แล้วเพื่อเป็นการปราบปรามและป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอีกและเมื่อวานนี้ได้มีการรับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านคลองหินนายโกศลฝอยทองว่ามีแรงงานต่างด้าวหลายคนขึ้นมาอยู่ในท่าเรือซึ่งหวั่นจะเกิดเรื่องจึงได้นำกำลังออกตรวจสอบพบแรงงานต่างด้าวจึงได้เรียกตรวจค้นจำนวน4คนแต่ไม่พบจึงได้นำปัสสาวะมาตรวจแต่ไม่พบว่าปัสสาวะมีสีม่วงจึงได้ทำการตักเตือนก่อนปล่อยตัวไป กำนันตำบลหาดเล็กกล่าวว่าที่ต้องดำเนินการกวาดล้างในระยะนี้หลายวันติดต่อกัน เนื่องจากเป็นคืนเดือนหงายที่เรือประมงไม่ได้ออกทำการประมง ซึ่งจะมีแรงงานต่างด้าวขึ้นมาบนฝั่งรวมถึงอาจจะมีการสร้างปัญหาอาชญากรรมบ่อยครั้งจึงออกทำการปราบปราม ชาวสวนกล้วยเข้าถางหญ้าก่อนเผาขยะไฟไหม้ลุกลามดับไม่ทันเพื่อนบ้านใกล้เคียงแจ้งรถดับเพลิงอบต.คลองใหญ่ช่วยกันดับก่อนลุกลามไหม้บ้านเรือนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง 2-3 หลังคาเรือน เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 16 มกราคม 2557 เจ้าหน้าที่อำเภอคลองใหญ่ได้รับแจ้งจากนางสมใจนุ่มอ่อนอายุ 57 ปีว่าได้เกิดเหตุไฟไหม้ที่บริเวณสวนกล้วยไม้ใกล้กับบ้านพักของตนเองที่บ้านบางอินหมู่ 1 ตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด เจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอคลองใหญ่จึงได้ประสานไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่เพื่อขอรถดับเพลิงมาช่วยกันดับไฟก่อนที่จะลุกลามเข้าไปยังบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับสวนกล้วย 2-3 หลัง สอบถามนางเผือกลำไพอายุ 62 ปีซึ่งเป็นเจ้าของสวนกล้วยดังกล่าวบอกว่าได้เข้ามาทำสวนด้วยการถางหญ้าและวัชพืชเสร็จแล้วได้กวาดมารวมกันก่อนจะจุดไฟเผาแต่เนื่องจากขณะนั้นมีลมแรงทำให้ไฟได้ลุกลามไปติดใบกล้วยที่แห้งก่อนจะลุกลามไปทั้งสวนรวมถึงยังลามไปยังป่าหญ้าคาข้างๆที่ติดกับบ้านของชาวบ้านซึ่งตนเองนั้นพยายามดับไฟแล้วแต่ไม่ทัน ซึ่งที่ผ่านมานับ10 ปีตนเองทำเช่นนี้มาตลอดและไม่เคยเกิดปัญหาเช่นนี้ซึ่งตนเองก็เข็ดและกลัวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
รายงานพิเศษการประมูลเลขสวยกับความเชื่อ การแถลงข่าวการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยที่นางสาวแสงจันทร์จวบความสุขขนส่งจังหวัดตราดได้เชิญนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการแถลงข่าวเมื่อวานนี้การประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกไก่คควายมีความหมายถึงกิจการก้าวหน้าค้าขายร่ำรวยและตัวเลขที่ติดอยู่ในป้ายทะเบียนทั้งเลขเหมือนกัน4ตัวเลขเหมือนกัน3ตัวหรือ2ตัวรวมถึงเป็นตัวเลขที่สวยตามความเชื่อและเป็นตัวเลขมงคลของตนเองและธุรกิจของตนเองซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่ม3กลุ่มคือ กลุ่มที่1ได้แก่เลขเหมือนกัน4ตัว 1 1 1 1 ถึง 9 9 9 9 รวมแล้ว9หมายเลข กลุ่มที่2ได้แก่เลขคู่8คู่9เลขเหมือน3ตัวเลขเหมือน2ตัวและเลขเดี่ยว1 ถึง 9รวม33หมายเลขและกลุ่มที่3ได้แก่เลขเรียงเลขหลักพันเลขคู่เลขสลับรวม259หมายเลข นี่จึงเป็นเหมือนความเชื่อว่าจะทำให้ตนเองได้ประสบโชคดีและมีความสุข ดังนั้นในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 1-2 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาณบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาบ้านแหลมหินจังหวัดตราดสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดได้จัดงานนี้ขึ้น
มาแล้วมาแล้ว กับการประมูลเลขสวยครั้งแรกของจังหวัดตราด หมวดกอไก่คอควาย กิจการก้าวหน้าค้าขายร่ำรวย จัดทำโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดตราด วันที่ 1 2 กุมภาพันธ์ พศ 2557 ณ บ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน จังหวัดตราด โปรดอย่าลืม อย่าลืม อย่าพลาด อย่าพลาด ประมูลครั้งนี้ แล้วอีกกี่ปีจึงจะมีการประมูลอีก สนใจ รีบไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดตราด และสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดสาขาอำเภอเขาสมิง สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1584 โปรดอย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม
นักเตะต่างชาติตราด FC กับความหวังในการก้าวสู่ไทยลีก การตัดสินใจของสโมสรตราด FC ในการเซ็นสัญญาดึงตัวคิมยองยูน นักเตะชาวเกาหลีใต้ จากเคลีกที่มีฝีเท้าที่เป็นที่ประทับใจของโค้ชและกรรมการสโมสร เพราะคิมยองยูนสามารถมาทดแทนเซนเตอร์ ที่ปล่อยตัวไปอย่างพิรทัศน์โพเรนดี ซึ่งนั่นหมายความว่าตราด FC จะมีแดนหลังที่แข็งแกร่งและสามารถอุดรอยรั่วของทีมได้ในฤดูกาลนี้ แต่ตราด FC ยังคงไม่หยุดเพียงเท่านี้ เมื่อนายวิเชียรทรัพย์เจริญตัดสินใจดึงนักเตะยูเครนอีกคนหนึ่ง คืออังเดร บูยอน มาเล่นคู่กับคิมยองยูน เพื่อประสานเกมรับให้แน่นขึ้น เพราะนายวิเชียรเห็นว่าทั้งสองคนมีความสูงใหญ่ สามารถจะตัดเกมบุกของคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี และก็จะทำให้ทีมตราด FC มีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้น
ครับก็ปีนี้ก็เรียนว่าได้คุยกันแล้ว แล้วก็ผมพยายามเปลี่ยน เด็กนะครับเข้ามาจะมีถ้ามีผู้สูงอายุบ้าง ก็คงจะเป็นนักเตะต่างชาติที่ถือว่าคร่ำหวอดมานาน เราต้องการให้มาคุมแดนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าการเล่นจะเปลี่ยนไป ขอให้ท่านไปดูนะครับด้วยตา เราไปอุ่นเครื่องมานั้น ก็ขอเรียนท่านว่าเราไม่ได้ฟลุกครับ เราสู้ครับ แล้วเราก็เล่นให้ไทยลีกได้รับรู้ว่าตราดของเราได้เปลี่ยนแปลงการเล่น เราจะไม่คนต่างคนต่างไปแล้วครับ เราจะเล่นไปเป็นระบบทีมนะครับ ก็คิดว่าผมเองก็ได้คุยกับสตาฟแล้วว่า โค้ชไม่ใช่เราไม่ต้องการครับ แต่เราก็น่าจะได้โค้ชที่ต้องเข้าใจนะครับ ผมเองในฐานะที่พอมีประสบการณ์ ก็ได้คุยแล้วว่าเราไม่ต้องด่วนเรื่องนี้ครับ เราเพียงแต่หนึ่งพละกำลังดี เมื่อมีกำลังแล้ว ถ้านักฟุตบอลไม่รู้จักรับผิดชอบ พออยู่ไปเดือนสองเดือนก็มีปัญหาอีก เพราะนั้นเราจะต้องดีตลอดนะครับ โดยที่ว่าหนึ่งต้องแรงดีขับเคลื่อน ไม่ทำให้คนเขาผิดหวังว่า เมื่อวานนี้เล่นดี อีกวันหนึ่งเล่นไม่ได้เรื่อง ต้องไม่มีในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่านักฟุตบอลได้พูดคุยกับผม เด็กทุกคนมีกำลังใจนะครับ
ด้านหานรงค์ชุนหาคุณากรรักษาการโค้ชตราด FC บอกว่า นักเตะต่างชาติที่ได้มาขณะนี้สามารถเล่นกับระบบของทีมได้ รวมถึงจะสามารถมาทดแทนนักเตะอีกหลายคนที่ออกจากทีมไป ทั้งจิรวุฒิสารนันท์เรมอน และหากได้อังเดรมาเพิ่มอีกหนึ่งคน ความแข็งแกร่งของทีมก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
นโยบายของสโมสรก็คือสไตล์ต้องเป็น ต้องวิ่ง 90 นาทีไม่มีหมดนะครับเราก็ต้องเล่นบอลค่อนข้างจะเน้นเรื่องบอลกับพื้นนะครับก็จะ entertain คนดูมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีการรุกที่หวือหวามากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากโยนบอลอย่างเดียวนะครับแต่เราต้องเอานักเตะต่างชาติมาเพื่อ ในสถานการณ์ในเรื่องของเกมรับนะครับเพื่อเราลุกแล้วเราโต้กลับมาเขาสามารถที่จะควบคุมเกมรุกนะหยุดเกมรุกของผู้ต่อสู้ได้ มันก็จะทำให้เกมรุกของเราต่อเนื่องขึ้นครับผม
ครับถึงวันนี้ลงตัวยังฮะตลาดซื้อขายนักเตะ
ตอนนี้ก็ผมคิดว่าประมาณ 70% นะครับ
TPO จัดระเบียบทีมตกชั้นใหม่ฤดูกาล 2014 ดิวิชั่น 1 ตกชั้น 6 ทีม ปีการแข่งขัน 2015 ผู้สื่อข่าวสยามกีฬารายงานถึงประเด็นที่แฟนบอลให้ความสนใจคือ การขึ้นชั้นตกชั้นที่ห้องประชุมบอร์ด TPL ซึ่งได้ข้อสรุปเป็นแนวทางเพื่อนำเสนอให้กับสภากรรมการบริหารสมาคมฟุตบอลได้พิจารณาในวันที่ 13 มกราคมนี้ โดยการขึ้นชั้นตกชั้นในฤดูกาล 2014 แหล่งข่าวว่า TPO ยืนยันว่าจะเสนอให้โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกที่มี 20 ทีมตกชั้น 5 ทีม ส่วนยามาฮ่าลีกวันที่มี 18 ส่วนยามาฮ่าลีกวันที่มี 18 ทีม ขึ้นชั้น 3 ทีม ตกชั้น 4 ทีม และดิวิชั่น 2 ขึ้นชั้น 4 ทีมเท่าเดิม ทำให้ฤดูกาล 2015 โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกจะมี 18 ทีม ส่วนยามาฮ่าลีกวันมี 20 ทีม จากในฤดูกาล 2015 โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกจะเข้าระบบตกชั้น 3 ทีมปกติ ส่วนยามาฮ่าลีกวันที่มี 20 ทีม จะขึ้นชั้น 3 ทีมตามเดิม แต่ตกชั้นทั้งหมด 6 ทีม เพื่อให้ฤดูกาล 2016 จะกลับมาเหลือ 18 ทีมตามเดิม โดยจะมีการเสนอให้สภากรรมการบริหารสมาคมฟุตบอลสรุปในวันที่ 13 มกราคมนี้
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูเนื่องในพิธีวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฐานะพระองค์ท่านทรงเป็นครูของแผ่นดิน นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในงานวันครูจังหวัดตราดประจำปี 2557 เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นครูของแผ่นดินซึ่งครุสภาเขตพื้นที่การศึกษาตราดได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 และสถานศึกษาทุกแห่งในจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น โดยมีครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษานับพันคนเข้าร่วมที่ลานแสดงสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จังหวัดตราด นายธานินทร์ ชลจิตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดในฐานะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการครุสภาเขตพื้นที่การศึกษาตราดกล่าวว่าการจัดงานวันครูในปีนี้ นอกจากเป็นการรำลึกถึงพระคุณและบูชาบุรพาจารย์ตลอดจนเป็นการดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยแล้วโดยเฉพาะการส่งเสริมความสามัคคีของผู้ที่อยู่ในวงการศึกษาของจังหวัดตราดยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นครูของแผ่นดิน ซึ่งสำหรับการจัดงานเมื่อวานนี้ยังเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ครูผู้ล่วงลับรวมถึงพิธีสวดคำฉานระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์การอ่านสารประธานกรรมการคุรุสภาพิธีกล่าวคำปฏิญาณตนของครูพร้อมทั้งจัดให้มีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับผู้บริหารสถานศึกษาและครูที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในการพัฒนาวิชาชีพครูในสาขาต่างๆครูผู้มีอุดมการณ์และจิตวิญญาณครูและครูผู้ทำประโยชน์ให้แก่วงการศึกษา ขณะเดียวกันก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีอีกด้วย จังหวัดตราดเชิญชวนผู้สนใจร่วมประมูลหมายเลขรถสวย 301 หมายเลขครั้งแรกของจังหวัดตราด นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนางแสงจันทร์จวบความสุขขนส่งจังหวัดตราดร่วมการแถลงข่าวการจัดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยครั้งที่ 1 ของจังหวัดตราดในหมวดอักษรกไก่คควายซึ่งจะประมูลในวันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ ห้องจามจุรีโรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการประมูลในครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกของจังหวัดตราดโดยป้ายประมูลดังกล่าวเป็นรูปเสมือนจริงมีสัญลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตราดคือเกาะช้างและภาพอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างรวมทั้งภาพการทำยุทธนาวีระหว่างกองทัพเรือกับฝรั่งเศสโดยป้ายทะเบียนที่ทำการประมูลทั้ง 301 ป้ายได้มีการนำไปทำพิธีพุทธภิเษกโดยพระครูสังฆกิจบุรพาหรืออาจารย์บัวถามโก เจ้าอาวาสวัดศรีบุรพาหรือวัดเกาะตะเคียนเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งแคล้วคลาดความปลอดภัย ด้านขนส่งจังหวัดตราดกล่าวว่าผู้ประมูลป้ายทะเบียนไม่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่ประมูลเลขสวยก็สามารถนำไปสลับกับรถคันเดิมได้โดยคืนหมายเลขทะเบียนเดิมให้แก่สำนักงานขนส่งจังหวัด ส่วนกรณีรถเดิมจดทะเบียนกับจังหวัดอื่นก็สามารถย้ายมาจดทะเบียนกับจังหวัดตราดได้และใช้หมายเลขทะเบียนรถเลขสวยที่ประมูลได้ทันที ทั้งนี้เงินที่ได้จากการประมูลเลขสวยจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.และเป็นค่าใช้จ่ายในภารกิจเกี่ยวกับความปลอดภัยเช่นการรณรงค์รถอุบัติเหตุกิจกรรมตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน การจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆในการป้องกันอุบัติเหตุรวมทั้งจัดกิจกรรมต่างๆในการส่งเสริมกระตุ้นจิตสำนึกความปลอดภัยให้กับเด็กและเยาวชนรวมถึงผู้ขับขี่รถทั่วไป ทั้งนี้จนถึงปัจจุบันมีผู้สนใจประมูลเลขทะเบียนรถสวยแล้ว 267 รายผู้สนใจยังสามารถลงทะเบียนล่วงหน้ารวมถึงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดตราดโทร 039-520-740-3 039-520-227 039-511-948 หรือที่สำนักงานขนส่งจังหวัดตราดสาขาอำเภอเขาสมิง 039-599-117 หรือ 039-599-435 ชาวชุมชนวัดโบสถ์เทศบาลเมืองตราดเสนอโครงการกล้องวงจรปิดใช้พลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์ผ่านโครงการพัฒนาเมือง นางสุบงกฎเกรงรัศมีประธานชุมชนวัดโบสถ์เทศบาลเมืองตราดเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการเปิดโอกาสให้กับชุมชนสามารถที่จะคิดเป็นทำเป็นแก้ไขปัญหาเป็นมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนด้วยการเสนอโครงการพัฒนาชุมชนผ่านโครงการพัฒนาเมืองร้อยมือสร้างเมืองเพื่อขอรับงบประมาณในการดำเนินโครงการ ชุมชนวัดโบสถ์ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองตราดได้มีการเสนอของงบประมาณโครงการพัฒนาเมืองเพื่อดำเนินการพัฒนาและยกระดับชีวิตของชุมชน โดยได้มีการติดกล้องวงจรปิดใช้พลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ทั้งนี้เนื่องจากชุมชนวัดโบสถ์มีประชาชนอาศัยอยู่หลากหลายอาชีพและฐานะ รวมทั้งยังมีประชากรแฝงทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันชุมชนมีทางเข้าออกหลายทาง การดูแลรักษาความปลอดภัยผ่านระบบกล้องวงจรปิดจึงมีความสำคัญในการดูแลชุมชน พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 14-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719